สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ดูเด็กน้อยมาจ้องแม่ๆ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องมีน่าพี่ดอกคูณนะคะขนาดว่าแอบถ่ายนะคะแม่ยังโดนเด็กน้อยจับได้เลยนะคะคุณแม่จ๋าสวัสดีนะคะ ว่าจะแอบถ่ายเมื่อกี้เห็นน้องตีลังกาแม่น้องเล่นดินก็เลยว่าจะแอบถ่ายสักหน่อยนะคะที่ไหนได้โดนจับได้ซะแล้วนะคะน้องพี่อ้วนอยู่ฝั่งนู้นคุณแม่เห็นไหมเห็นตูดอ้วนๆฝั่งนู้นไหมคะทางนู้นทางนู้นหนูหนูหนูถอย ขี่รถไม่ได้ <laughs> หนูนั่งไม่ได้หรอกลูก หนูนั่งไม่ได้หรอกพ่อมาพ่อมา พ่อมาฟ้องเลย ไปดูว่าเด็กน้อยจะฟ้องพ่อไหมนะคะแม่ ที่น้องควานแอบถ่ายนะคะเนาะ คอยดูเด็กน้อยฟ้องพ่อเปล่านี่มีการ <laughs> ฟ้องแม่แอบถ่ายหนูฝั่งนี้พ่อดู พ่อแม่แอบถ่ายหนูเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยดูนะคะแม่ <laughs> สวัสดีนะคะ มีเด็กฟ้องมีเด็กขี้ฟ้อง คอยดูพ่อมาจะฟ้องพ่อเปล่านะคะแม่ นี่มีการเดินไปฟ้องพ่อด้วยแม่ดู <laughs> พ่อมีคนแอบถ่ายหนู นี่ แม่เด็กน้อยไปฟ้องพ่อด้วยนะคะแม่ โอ้โห ใครแอบถ่าย นี่ดูงวง แม่แอบถ่ายหนูเหรอ แม่แอบถ่ายหนู สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้แม่แอบถ่าย สวัสดีค่ะ โอ้โหน่ารักมาก วันนี้เราไปเกี่ยวหญ้าตากฝนมาไหมแม่ <laughs> พ่อควานพาไปกระไรมากแม่ขาตากฝนนะคะเนาะ
แต่มาอยู่นี่ก็วันนี้แหละ เกี่ยวหญ้า
<laughs> ตั้งแต่มาอยู่นี่วันนี้เป็นวันที่ ไปเกี่ยวหญ้าแล้วตากฝนหนักแบบเปียกที่สุดเท่าที่เคย มีมานะคะเพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะแม่
ตากฝนเสียไม่ได้หญ้าให้เขา ตกหนัก รู้ว่าฝนแต่ก็ต้องขี่
<laughs> รู้ว่าฝนแต่ก็ต้องไปนะคะแม่พี่อ้วนอยู่ฝั่งนู้นแม่จ๋า เห็นไหมคะนี่ตัวอ้วนอยู่ตรงนู้นค่ะ นะคะเนาะ กินหญ้าสบายใจนะคะเนาะ พี่อ้วนก็กินหญ้าสบายใจเชียวนะคะแม่แม่จ๋า งาให้ไปอย่าเต็มปาด ดูนะคะ โอ้โห นะคะแม่แม่ เดี๋ยวน้องควานขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ